ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณ
นั่งกันดีครับ
เท่านั้น นานแสนนาน
นั่งก่อนนั่งก่อน
ก็จะรักเพียง
ถอดรองเท้าให้เจ้าสาวก่อน
ก็จะรักแค่
เจ้าบ่าวถอดด้วย
คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความ
คู่บ่าวสาวครับเชิญขึ้นเวทีครั
มีคุณคอยมาชิดใกล้
บ
ก็อุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอน
ยืนตรงก่อนยืนตรงก่อนช่างภาพอยู่ตรงกลางครับ
และในตอนนี้
ยืนโชว์ก่อนยืนโชว์ก่อน
ในเวลานี้
คู่บ่าวสาวมาแล้วญาติเจ้าบ่าวครับเจ้าสาวมาแล้วสวยไหม สวยเหมือนใคร <laughs> สวยเหมือนยาย <laughs> เจ้าบ่าวก็หล่อเจ้าสาวก็สวยสมการเหมือนเก่งทองประโยคเลยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง เอากองเชียร์ขอเสียงหน่อย เจ้าบ่าวครับ ขอภาพประทับใจคุกเข่ามอบช่อบูเก้ใหม่ เจ้าสาวครับจับครับ มองตากันหนึ่งลูกมองกล้องหนึ่งลูก เจ้าสาวโน้มหน้าไปหาเจ้าบ่าวยื่นคอออกมา ขอหน้าตรงหนึ่งลูกดอกไม้นี่คือช่อบูเก้นะฮะดอกไม้เจ้าสาวผู้หญิงคนไหนถือไว้คนนั้นคือเจ้าสาวตอนนี้น้องฝ้ายเป็นเจ้าสาวของน้องโอแล้วปรบมือครับ ยืนครับหน้าตรงกอดเอวกันหนึ่งลูก
ขอ
เจ้าบ่าวตื่นเต้น
ญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรัก
เรียบร้อยครับ
แค่คุณ
ตอนนี้น้องโอพาน้องฝ้ายไปกราบตักคุณแม่เรา กราบที่ตักคุณแม่ลูกมาแล้วครับ ลูบหลังลูบไหล่ให้กำลังใจลูก กราบพร้อมกันฮะเจ้าบ่าวกราบตามแม่พร้อมกัน ต่อด้วยกราบตักคุณลุงครับ คุณลุงสะอาด หลานมาแล้วครับให้กำลังใจหลาน ต่อด้วยกราบตักคุณป้าสมพร ตอนนี้น้องฝ้ายพาพระเอกของเราไปกราบตักผู้ใหญ่ของเราบ้าง กับ คุณป้าประคองครับ แล้วก็ คุณป้าประดับนิน หลานมาแล้วให้กำลังใจครับ วันที่รอคอย แล้วก็กราบตักท่านผู้การสุบินครับ ท่านให้เกียรติมาเป็น ประธาน ฝ่ายเจ้าสาว เรียบร้อยแล้ว น้องโอน้องฝ้ายหันมาครับมาข้างหน้าเลยครับ น้องโอพับเพียบไปข้างโน้นน้องฝ้ายพับเพียบไปข้างโน้นเอาไหล่แตะกันเอาสบายปิดเท้า แต่งตัวให้เรียบร้อยเลยเอาละครับครบองค์ประกอบแล้วคู่บ่าวสาวและท่านประธานพิธีทุกท่านครับยิ้มให้กล้องครับภาพแรก